ป้อมแผงไฟฟ้า เป็นป้อมปราการโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ริมฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อป้องกันการลุกรานทางทะเลของข้าศึก ประวัติและความสำคัญ ยุคก่อตั้งป้อมแผงไฟฟ้า เป็นหนึ่งในหกป้อมที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันเมืองนครเขื่อนขันธ์ ชื่อเดิมของพระประแดง ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญด้านปากแม่น้ำเจ้าพระยา โครงสร้างป้อมมีลักษณะเป็นกำแพงสองชั้น ตอนกลางอัดแน่นเพื่อป้องกันกระสุนปืนที่ยิงตกลงมา นับว่าเป็นป้อมที่แข็งแรงมากในสมัยนั้นเลยครับ การดัดแปลงและบูรณะในสมัยรัชกาลที่ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ทรงโปรดเกล้าให้ซ่อมแซมและดัดแปลงเป็นป้อมทหารเรือสำหรับกองโรงเรียนทหารเรือที่สาม ในสมัยรัชกาลที่หก ทรงโปรดให้บูรณะซ่อมแซมอีกครั้งครับ ปัจจุบันป้อมแผงไฟฟ้ายังคงมีสภาพสมบูรณ์เป็นบางส่วน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม